สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างรูปทรงเรขาคณิตกันนะครับ ซึ่งรูปที่จะสร้างกันวันนี้ก็คือ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วก็สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ากันก่อนนะครับ ก็คือจากโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ ก็คือให้สร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า โดยให้ความยาวของแต่ละด้านเท่ากับ 60 มิลลิเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อันดับแรกเราลากเส้นตรงแนวนอนขึ้นมา1เส้นครับ ผมลากไว้ยาวเลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้สร้าง2รูปนะครับ จากโจทย์มันกำหนดมานะครับ ให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีความยาวของแต่ละด้านนะครับ 60 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเราใช้วงเวียนในการช่วยสร้างครับ มันจะง่าย เราก็กางวงเวียนเท่ากับความยาวที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็คือ 60 มิลลิเมตร เสร็จแล้วเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นของเส้นนะครับ ใช้เป็นจุดที่1 มาร์กจุดเอาไว้ เราก็จะได้จุดของระยะความยาวนะครับ ของฐานสามเหลี่ยมที่เราจะสร้าง ผมกำหนดให้เป็นจุด AB นะครับ จะได้มองง่ายขึ้น ต่อมาเราก็กางวงเวียนนะครับ เท่ากับรัศมีของ AB ก็คือ 60 นั่นเอง เสร็จแล้วเอาวงเวียนนะครับ ปักลงตรงจุด A สร้างเส้นโค้งขึ้นมา1เส้นครับ ด้านบน เสร็จแล้วเอาวงเวียนปักลงตรงจุด B นะครับ สร้างเส้นโค้งขึ้นมาอีก1เส้นเพื่อตัดกับเส้นแรกนะครับ เราก็จะได้จุดตัดนะครับ ที่จะใช้เป็นจุดในการลากเส้นประกอบกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ อันนี้เป็นจุด C นะครับ เราก็ลากเส้นจากจุด A ไปหาจุดตัด C จากจุด B นะครับ ไปหาจุดตัด C เหมือนกัน แล้วก็ลงเส้นเต็มหนานะครับ จุด AB เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับมา60 60 แล้วก็60ต่อมานะครับ รูปที่2จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ จะมีโจทย์มาให้นะครับ ก็คือ ให้สร้างรูปสามเหลี่ยมจากเส้นที่กำหนดให้นะครับ โดยเส้น A มีความยาวเท่ากับ 80 เส้น B มีความยาวเท่ากับ 60 เส้น C มีความยาวเท่ากับ 50 นะครับ เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากเส้น A ก่อนนะครับ เส้น A คือเส้นที่ 1 เดี๋ยวเราจะใช้เส้น A เป็นฐานรูปสามเหลี่ยมที่เราจะสร้างนะครับ แล้วก็กางวงเวียนเท่ากับขนาดที่เขาต้องการนะครับ เส้น A มีความยาว 80 กางไป 80 ครับ เราเริ่มจากจุดนี้นะครับ เราสร้างเส้น A ขึ้นมาก่อนครับ ความยาว 80 อันนี้ผมกำหนดให้เป็นเส้น A นะครับ ตามโจทย์ ต่อมา เส้นที่2นะครับ ก็คือ เส้น B นะครับ มันจะมีความยาว อยู่ที่ 60 มิลลิเมตร เราก็กางวงเวียนไปที่ 60 มิลลิเมตรครับ ตามโจทย์ เสร็จแล้วเอาวงเวียนไปปักตรงจุดเริ่มต้นของเส้นครับ แล้วก็สร้างเส้นโค้งขึ้นมา1เส้น ต่อมา เส้น C มีความยาวเท่ากับ 50 เราก็กางวงเวียนเท่ากับขนาดที่เขาต้องการนะครับ 50 มิลลิเมตร เสร็จแล้วปักลง ตรงจุดที่2นะครับ ของเส้นแรกที่เราสร้างเอาไว้ เสร็จแล้วสร้างจุดตัดกับเส้นโค้งเส้นแรกที่เราสร้างไว้เราก็จะได้เป็นจุดตัดขึ้นมา1จุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นนะครับ จากจุดแต่ละจุดไปหากัน ผมกำหนดให้จุดนี้เป็นจุดที่1นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่2จุดตัดนะครับ เป็นจุดที่3เราก็ลากเส้นนะครับ จากจุดที่1ไปหา จุดที่3นะครับ ซึ่งเป็นจุดตัด จากจุดที่2ไปหาจุดที่3นะครับ ซึ่งเป็นจุดตัด เสร็จแล้วก็ลงเส้นเต็มหนานะครับ ระหว่างจุดที่1กับจุดที่2 เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ซึ่งจะมีขนาดตามโจทย์ที่กำหนดมา B เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ แต่ละเส้นว่าจะได้เท่ากับโจทย์ไหมเส้น A นะครับ 80 ตามโจทย์ เส้น B 60 นะครับ ตามโจทย์ แล้วก็เส้น C 50 นะครับ ตามโจทย์เห็นไหมแล้วก็ได้ขนาดของรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าตามโจทย์แล้ว อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วก็สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสาธิตการเขียนรูปสามเหลี่ยมทั้งสองแบบนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ